สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้เป็นมีดควานช้างจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ผมเอากระปุกนะมาตั้งขากล้องเพื่อให้มีความสูงขึ้นนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆขึ้นมาหน่อย สวยงามมากนะครับ ความยาวเล่มนี้ก็จะประมาณที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ใบเขาก็ประมาณ สิบสอง นิ้วครึ่ง เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ กันเป็นเหล็กดำ ฝักรัดด้วยทองฝาบาท เป็นทองฝาบาทเกรดสวยเกรดดีเลยครับ ใครที่อยากได้มีดเล่มใหญ่ๆ สวยๆ ก็เล่มนี้แหละครับ ควานช้างเล่มนี้ ท่านได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังเลย เป็นลายจักรนารายณ์หายากมากนะครับ ลายนี้ อืม จริงๆอยากได้เล่มเล็กๆกว่านี้สักหน่อยนะครับ แต่ว่าหาไม่ได้นะ จะหาได้เป็นจักรนารายณ์เล่มใหญ่ไปเลย ใครที่กำลังมองหามีดจักรนารายณ์นะครับ แล้วก็เป็นมีดควานช้างเล่มใหญ่ๆ ก็แนะนำเล่มนี้นะครับ มีดควานช้างเล่มนี้นะครับ สลักจักรนารายณ์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยงามมากเลย เก่าเดิมๆนะครับ อายุก็เป็นร้อยปีได้แล้ว ดูอักขระยันต์ที่ตอกไว้นะครับ เก่าแก่สวยงามเข้มขลังมาก เป็นมีดควานช้างนะครับ ใครที่แบบชอบไปเดินป่าอย่างนี้นะ ใครที่แบบว่าต้องมีถิ่นอาศัยอยู่ตามป่าตามถิ่นทุรกันดารนะครับ ก็แนะนำเล่มนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าผมเขาโทรมาบอกว่า โอ้ว่าอยู่กลางป่าอยากได้มีดเล่มใหญ่ๆ ใช้ทำน้ำมนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มีดหมอหลวงพ่อเดิมใช้ทำน้ำมนต์ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กเล่มใหญ่ แล้วก็ถ้าเป็นควานช้างเนี่ยก็คือเราสามารถพกไว้เพื่อถางป่าถางไม้ได้นะครับ ไม้กิ่งเล็กๆเราก็สามารถใช้มีดเราเนี่ยฟันได้เลย คนสมัยก่อนเขาก็จะใช้มีดแบบนี้ครับในการถางป่าถางไร่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็เป็นการลบล้างอาถรรพ์ด้วย สวยงามมากนะครับ ใบใหญ่หนาสวยงาม นี่บริเวณการเข้ากันเข้าฝักของเขา มวลสารศักดิ์สิทธิ์อัดแน่นเยอะแยะมากมาย ใครชอบมีดสไตล์เล่มใหญ่ๆ ไซส์ควานช้างก็ไม่ควรพลาดเล่มนี้นะครับ ฝักไม้ก็สวยมาก เก่ามากครับทุกคน แล้วก็สภาพในการเก็บรักษาเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ยังไงก็ หากชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อืมมีดควานช้างจะถ่ายให้ชมชัดๆนี่ยากไปหน่อยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ยังไงถ้า ชอบก็โทรมาหากันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ